The Conjuring Last Rites คนเรียกผีพิธีกรรมสุดท้าย หนังปิดตำนานความหลอนที่แฟนหนังไม่ควรพลาด สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ BUGABOOMOVIE รีวิวครับ วันนี้จะมาพบกับภาพยนตร์ปิดตำนานความสยองของจักรวาลคนเรียกผี ที่เป็นภาพยนตร์อันดับที่ 9 ของแฟรนไชส์อย่าง The Conjuring Last Rites หรือชื่อไทยครับ คนเรียกผีพิธีกรรมสุดท้ายกันครับ ที่ตัวหนังจะเล่าถึงเรื่องราวของครอบครัวเอ็ดและลอเรนวอร์เรนครับที่ได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวสเมลหลังจากที่บ้านของพวกเขานั้นได้ถูกรบกวนจากสิ่งลี้ลับสุดเหนือธรรมชาติครับจนทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมาครับก่อนที่มันจะได้กลายเป็นคดีสุดท้ายในปี 1986 และเป็นการปิดฉากของพวกเขาในฐานะนักล่าปีศาจอีกด้วย ที่ครั้งนี้ครับก็ยังคงได้ผู้กำกับคนเดิมอย่างไมเคิลชาเวตครับผู้กำกับจาก The Nun 2 และ The Conjuring The Devil Made Me Do It ครับกลับมาสานต่อความสยองที่มีเจมส์ วานและปีเตอร์ซาฟานนั่งแทนควบคุมการสร้างเหมือนเดิมครับดูจบแล้วต้องบอกเลยว่า The Conjuring Last Rites เนี่ยครับเป็นการปิดตำนานความสยองได้อย่างยอดเยี่ยมและน่าจดจำมากๆครับถึงตัวหนังจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใจนึกไว้นะครับแต่มันกลับสร้างความหวาดผวาได้พอสมควรเลย ยิ่งเป็นฉากพวก jump scare เนี่ยครับเป็นอะไรที่คมมากๆเลยล่ะครับที่พอเรื่องส่วนใหญ่ของหนังครับก็ยังคงไม่พ้นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเช่นเคยครับแต่ในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นถึงการปรากฏตัวของลูกสาวของพวกเขาไปพร้อมกับจุดเริ่มต้นของการไล่ผีของครอบครัววอร์เรนยาวไปถึงการเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายที่แข็งแกร่งก่อนจะปิดท้ายด้วยเรื่องราวของความอบอุ่นในครอบครัวครับที่การเดินเรื่องนั้นเป็นอะไรที่น่าติดตามและน่าลุ้นเอาใจช่วยมากๆเพราะทุกจังหวะที่มีการหลอกนะครับตรงนี้มันโคตรสมจริงและดุเดือดมากๆตรงนี้นะครับมันเลยสร้างความสะพรึงให้แก่คนดูอยู่ตลอดเวลาอีกอย่างเนี่ยครับตัวหนังก็เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนอะไรมากแถมในช่วงท้ายๆของเรื่องนะครับยังมีตัวละครเก่าๆโผล่มาให้แฟนพันธุ์แท้จักรวาลหนังเรื่องนี้ได้ฟินกันสุดๆอีกด้วยครับส่วนทางด้านความสยองนั้นอันนี้ห้ามพลาดเลยครับเพราะว่ามันโหดพอสมควรเลยตัวหนังเนี่ยค่อนข้างรู้จังหวะของตัวเองดีครับว่าจังหวะไหนควรหลอกจังหวะไหนควรผวายิ่งเฉพาะฉากตุ้งแช่เนี่ยอันนี้คือยอดเยี่ยมสุดๆของหนังเลยละครับทุกจังหวะนั้นพร้อมทำผู้ชมผวาในแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวยิ่งเป็นฉากของห้องใต้ดินครับอันนี้บอกเลยห้ามพลาดครับรับรองเลยว่าร้องจ้ากันแน่นอนครับส่วนในด้านของนักแสดงนั้นอันนี้ยอดเยี่ยมเช่นเคยครับตัวของแพทริก วิลสันและเวร่า ฟาร์มิก้าเนี่ยครับก็ยังคงขลังอยู่เช่นเคยครับแต่ตัวของ บีอาร์ ทอมลินสันนั้นกลับมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกเลยละครับอีกอย่างที่ยอดเยี่ยมครับก็คือตัวของบทเนี่ยแหละครับตัวหนังค่อนข้างดีครับมีการเกลี่ยบทให้เข้ากับทุกตัวละครได้อย่างลงตัวแถมที่สำคัญครับมันสามารถหยิบเอาไปทำต่อได้เรื่อยๆอีกด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ The Conjuring Last Rites ภาคนี้ก็ยังคงไม่พ้นเรื่องราวของครอบครัวเช่นเคยครับเพิ่มเติมคือความหลอนแบบขั้นกว่าถึงจะไม่ได้น่ากลัวแบบภาคอื่นๆแต่ภาคนี้มันน่าจดจำแบบสุดๆแหละครับโดยยิ่งเฉพาะฉาก jump scare คมๆครับที่บอกเลยว่าแฟนหนังไม่ควรพลาดครับส่วนทางด้านคะแนนนั้นครับส่วนตัวผมให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์ปิดตำนานความสยองของจักรวาลนี้กับ The Conjuring Last Rites ตัวหนังเข้าฉายแล้วครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วใครที่ไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง BUGABOO.TV ของเราด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ